สวัสดีครับพบกับเราช่องน้อง ใบเตยช้างน่ารักนะครับผมโอ้โหมาดูโอบุญ <laughs> เบบีโอเบบีโอโอ้ยหนึ่งขวบแล้วใส่ กางเกงไม่ใส่เสื้อครับผมตอนนี้โอ้ไม่เหลืออะไรแล้วโอบุญ เหลือแต่กางเกงตัวเดียวโดดๆ <laughs> โอ้โหรถกระห้างกางเกงกระย่างขาดก้นโอบปะโถปะโถ โอบไอโอบ โอ้โหพี่ฟิล์มน้องชวนเล่นบอลแล้วพี่ฟิล์มนี่โอ้มาเล่นบอลกับบีบีโอบหน่อยเร็วอู้หูย รถกระห้างกางเกงกระย่างขาดก้นแล้วบัดนี้ <laughs> โอ้ยชวนพี่เล่นบอลแล้วโอ้บุญเอ้ย <laughs> โอ้ยเหลือแต่กางเกงตัวเดียวเลยบัดนี้เสียโอบ โอ้โหไม่ได้เป็นเสียโอบแล้วนี่ โอ้เป็น อ่านายโอบ <laughs> เป็นนายโอบบีบีโอบแล้วนี่ โอ้อาลาอาลาไปหากางเกงมาจากไหนใส่นี่ ดูไปหากางเกงมาจากไหนใส่เหลือแค่นี้บ่นี่ <laughs> โอ้ กางเกงอะไรตัวเล็กตัวน้อยแท้นี่โอ้ยเซ็กซี่ <laughs> โอ้เซ็กซี่อีหลีกางเกงเขานี่ตัวเล็กตัวน้อยมากเลยอู้ไปแล้วไปแล้วโอ้ไปแล้วไปแล้ว เอาเตะสวยแล้วเตะแล้วเตะแล้ว นั่นลูกบอลแล้วเอาเตะแล้วเอาไปหนึ่งสองตั้มเตะเอาหนึ่งสองตั้ม <laughs> โอ้เบบีโอบ โอ้โอ้บีบีโอบ <laughs> โอ้โอ้โอ้ย โอ้ยดูก้นดูก้น <laughs> โอ้ยดูก้นดูก้นไอ้ยะอะดุกดิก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 โอ้ยโอ้ย <laughs> โอ้เซ็กซี่จัดเลยโอ้โหเซ็กซี่จัดเลยโอ้บุญไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เอาวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วโอ้โหวิ่งแล้ววิ่งแล้วโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้ไป อุ้ยเอาวะเอะเอะเอาวะเอะแล้ววะเอะเร็วโอ้รอคักรอคัก โอ้โห <laughs> ไหนพระอ้อมอยู่ไหนโอบโอ้คุณยายต้องหาพระอ้อมให้โอบด้วยจ้าคุณยายโอ้ต้องหาพระอ้อมให้ให้โอบด้วยแล้วนี่เนาะคุณยายเนาะ <laughs> โอ้ยคุณยายสวัสดีค่ะแม่แม่แฟนคลับ เอฟ ซี อ่าบักลาโอบ <laughs> โอ้ยโอบไหนพระอ้อมพระอ้อมอยู่ไสโอบ อู้ต้องหาพระอ้อมน้ำไหนนี่โอ้กางเกง <laughs> โอ้ ใส่ส่งเขินเขิน <laughs> โอ้ใส่ส่งเขินเขินเลยบอกโอ้โอ้ โอ้หมดเนื้อหมดตัวมีกางเกงตัวเดียวเลยนี่โอ้ยหมดเนื้อหมดตัวโอบเอ้ย โอ้จากเสียโอบกลายเป็น <laughs> เบบีโอบ <laughs> โอ้ บีบีโอบของแท้ตัวนี้ เนาะโอ้บีบีโอบของแท้ตัวนี้โอ้โอ้ โอ้ไปแล้วไปแล้วเอาเตะไปแล้วเอาเลี้ยงไปแล้ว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 โอ้โหเลี้ยงไปแล้วหนึ่งสองตั้ม อ่าหนึ่งสองตั้มไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับเลี้ยงไปแล้วโอ้โหคุณหนูโอมาเตะบอลแล้วตอนนี้ โอ้กางเกงตัวเดียวกับลูกบอลหนึ่งหนึ่งอันนะ โอ้ยกับลูกบอลหนึ่งอันมันโอบปะโทปะโทปะโท โอ้ดูดูดูทำดูทำอ้าวเตยเตะแล้วเตยเตะแล้ว อุ้ยเบบีนั่งแล้วเบบีนั่งแล้วเฮ้ยเบบีโอบนั่งแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยเบบีโอ้เบบีเอ้ยเบบี เบบีโอ้เช็คกางเกงแล้วเบบีโอ้โอ้ขาดเบิดกางเกง โอ้โอ้ขาดเบิดกางเกงอู้อู้อันหนึ่งสองสามอันหนึ่งสองสาม อุ้ยอุ้ยเอาอบเอาเอาอบเอาอันหนึ่งสองสาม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 โอ้ยไหนอยู่ไหนนี่อยู่ไหนนี่อยู่ไหนนี่โอ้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 คุณยายเข้ามาทำไรนี่โอ้โอ้คุณยายมาลอยเก็บก้อนคำเลยนี่โอบเร็วเร็วโอบเร็วคุณยายมาแล้วโอบแล้ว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 โอ้คุณยายมาแล้วโอ้โอบโอบโอ้ไม่สนใจคุณยายเลยโอบโอ้โอ้โอบรักความสะอาดบ่โอบอู้โอบรักความสะอาดโอ้อยากให้คุณยายเก็บก้อนคำให้บ่โอบโอ้รักความสะอาด เบบีเออเบบีโอบโอ้โอ้โอ้อุ้ยอะวะเอะเอะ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 อู้นั่งรอ โอ้อู้นั่งรอคักเลยโอ้นั่งรอคักเลยเบบีโอบโอ้มดโนมดโตอีหลีบ่โอบนี่แม่นบ่บักลานี่โอ้หมดเนื้อหมดตัวจริงๆตัวนี้โอ้เหลือแต่กางเกงตัวเดียวตัวนี้โอ้หมดเนื้อหมดตัวจริงๆตัวนี้ โอ้หมดเนื้อหมดตัวอีหลีตัวโอบนี่โอ้ยังแต่กางเกงตัวเดียวตัวนี้โอ้บักลาเอ้ยบักลา เอาเข้าปั๊มเร็วเข้าปั๊มก่อนอ่าเข้าปั๊มก่อนเร็วเข้าปั๊มก่อนเร็ว คือบอกเข้าปั๊มแล้วโอบฮะโอบโอ้คือบอกเข้าปั๊มแล้วโอบ เอามาเข้าปั๊มก่อนเร็วนั่นโอ้โอ้โอ้เด็กน้อย เด็กน้อยทารกของแท้ตัวนี้โอ้โอ้ดูเด็กน้อยท่านั่งเขาโอ้เบิ่งท่านั่งเขาโอ้ท่านั่งโอ้นั่งคือแท้โอ้โอ้เลี้ยงช้างได้อึ่งตัวนี้โอ้เลี้ยงช้างได้อึ่งตัวนี้โอ้ดูท่านั่งเขาโอ้อุ้ยอุ้ยอุ้ยท่านั่งเขาอู้อู้อู้เดินตามพ่อเลยอู้เดินตามพ่อเลยอู้อู้โอ้โอ้ขาดด้วยโอ้กางเกงขาดโอ้โอ้เซ็กซี่เกินโอ้กางเกงขาดด้วยนี่โอ้เซ็กซี่เกินคุณหนูโอบโอ้เซ็กซี่เกินโอบไปโอบนี่โอ้เหลือแต่กางเกงตัวเดียวปะนี่โอ้ช่างหน้าฉงฉานจังเลยโอ้เสียโอบเอาทองไปไหนหมดฮะโอบบุญทองไปไหนหมดลูกเอาทองไปจำนำหมดเลยโอ้เอาทองเข้าร้านจำนำหมดแล้วไม่เหลืออะไรแล้วเหลือแต่กางเกงตัวเดียววายวายเหลือแต่กางเกงตัวเดียวตัวนี้โอ้ดูท่านั่งเขาเฮ็ดคือเด้โอ้ดูโอ้โอ้ยดูท่านั่งเขาเฮ็ดคือเด้โอ้ยคุณหนูโอบไอ้คุณหนูโอบโอ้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 จะไปทางไหนจะไปทางไหนจะไปทางนี้หรือเปล่า เอาเอาลูกบอลนั่นเอาเอาหนึ่งสองตั้มเอาหนึ่งสองตั้มนี่นี่ <laughs> เฮ้ยเอาแม่ใบเตยส่งให้แล้วแม่ใบเตยส่งให้แล้วแม่เตยส่งให้แล้วเอาไปตามเอาวิ่งเร็ววิ่งเร็ว <laughs> โอ้กางเกงใส่ได้ยังไงบานมากโอ้เฮ้ยกางเกงทำไมขาบานอย่างเลย <laughs> กางเกงขาบานใช่ไหมลูกโอ้โหกางเกงขาบานของเทศ <laughs> โอ้โอ้ยกางเกงขาบานโอ้คุณยายก็เก็บก้อนคำไปด้วยโอ้ทารกน้อยของเราโอ้ยตายแล้ว <laughs> เอาอ่าหนึ่งสองตั้มอ่าหนึ่งสองตั้มเอาเลี้ยงไปแล้วอ่าหนึ่งสองตั้มนี่นี่เบบีเบบี <laughs> โอ้โหอ่าประตูหลุดแล้วประตูหลุดแล้วเอาเปิดเปิดคอกแล้วโอ้แต่งตัวรอจะไปเที่ยวแล้วนี่โอ้เปิดเปิดประตูแล้วสะเดาะกลอนแล้วนี่เรียบร้อยหลุดแล้วนะครับผมประตูประตูหลุดแล้วนานนานเรียบร้อยแล้วเอาทำยังไงดีทีนี้โอ้ยโอ้ยจะเปิดประตูจะไปเที่ยวไหนนี่โอ้จะไปเที่ยวไหนคุณโอบคุณเปิดประตูคุณจะไปเที่ยวไหนนี่ฮะเบบีโอบโอ้โหเตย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 เหยียบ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 โอ้โหเปิดประตูแล้วเอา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 ทำยังไงดีทีนี้ทำยังไงดีจะปิดได้ทีนี้เอาเอาพี่พีโอ้พี่พีไม่ปิดเหรอพี่พีโอ้โหโอ้โหมีคนจะหนีเที่ยวแล้วนี่แต่งตัวหล่อๆจะไปเที่ยวหาสาวที่ไหนนี่นัดสาวไว้เป็นบอนี่ฮะบักหลาโอ้บุญลูกนัดสาวไว้เหรอลูกอู้เปิดเก่งแต่เปิดประตูสะเดาะกลอนออกเองด้วยนี่โอ้โอ้อันนี้เขาว่าขุนแผนของแท้ตัวนี้ <laughs> โอ้ขุนแผนของแท้ตัวนี้โอ้โหเปิดประตูเองได้ด้วยเอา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 สีออกแล้วบัดนี้สีออกแล้วสีออกแล้วครับผมโอ้โหโหจะไปไหนนั่นโอ้ยจะไปไหนยังเช้าอยู่เลยนี่โอ้ยังเช้าอยู่เลยจะไปไหนนี่โอ้เปิดประตูเองได้ด้วยนี่โอ้ทำไมถึงเก่งแท้นี่โอ้โหโอ้เก่งแท้โอ้เปิดยังไงไหนดูหน่อยดูหน่อยเปิดยังไงนี่โอ้ให้ดูหน่อยนี่โอ้จะลักหนีเที่ยวเลยโจรนี่โอ้โจรจะไปเที่ยวอย่างเดียวเลยโจรนี่โอ้โหขุนแผนแสนสถานของแท้ตัวนี้ไหมโอ้ขุนแผนในคราบช้าง <laughs> ขุนแผนในคราบช้างตัวนี้โอ้โหสะเดาะกลอนจะไปหานางวันทองมานี่โอ้สิไปหานางวันทองแล้วนี่ <laughs> โอ้สะเดาะกลอนก็ได้เอาเอาไปนี่เอาเอาเอาเฮ็ดยังไม่ได้ติดแล้วติดมานี่เอาติด <laughs> ขุนแผนติดคอกแล้วมานี่ติดโอ้ขุนแผนติดคอกแล้วมานี่เอาเอาเอาติดติดติดโอ้โอ้ขุนแผนสะเดาะกลอนได้แต่สะเดาะตัวเองไม่ได้แล้วมานี่ <laughs> สะเดาะเจ้าของไม่ได้โอ้ฉลาดโอ้ความฉลาด ไอ คิว อ่า ไอ คิว เด็กน้อยหนึ่งขวบนี่วู้คือมาฉลาดแท้ ไอ คิว A ถึง Z เลยตัวนี้ฮะโอ้คือฉลาดแต่ลูกหละปาด A ถึง Z เลยตัวนั้นนั่นนั่นนั่นดูทำดูทำดูทำเออเบิ่งเฮ็ดเบิ่งเฮ็ดนานนานนานโอ้ทำยังไงก็ทำยังไงนานนานโอ้เปิดได้แล้วนานเรียบร้อยโอ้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 เปิดได้แล้วปาดโถโอ้โห ไอ คิว A ถึง Z เอาแม่ช่วยอีกทีนี้เอาแม่ซอยอีกบัดนี้เอา <laughs> โอ้ เวลา เวลาโอบนี่เที่ยวอย่ากรี๊ดนะเตยเด้อ <laughs> โอ้ ช่วยโอบนี่ โอ้โห เวลานี่เที่ยวอย่ากรี๊ดนะ อย่ากรี๊ดนะเตยเด้อ <laughs> โอ้โห หนุ่มหล่อเบบีโอบ โอ้ แต่งตัวหล่อนัดสาวไว้หรือเปล่านี่ โอ้ เปิดประตูสะเดาะกลอนหนีเที่ยวแล้วทีนี้ โอ้โห โห โห โอ้โห สุดยอดของแผน อ่า ขุนแผนเมืองไทยตัวนี้ <laughs> ขุนแผนเมืองไทยตัวนี้ โอ้ ขุนแผนสตึกตัวนี้ ปะโธ่ โอ้ย ตึงคัก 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 ตึงนี่ เอาพี่ พี่ พี่ปิดได้หรือเปล่า <laughs> โอ้ โอ้ น้องจะยอมให้หรือเปล่า นั่น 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 แบกไม้หนีแล้วนะ นั่น เรียบร้อยนะครับผม โอ้โห โอบบุญเอ้ย โอบบุญ โอ้ ความแสบต้องยกให้โอบเลย เปิดสะเดาะกลอนได้ด้วยนะครับผม นั่น จะไปเปิดอีกอันแล้ว โอ้ จะไปเปิดอีกอันแล้ว โอบ ปะโธ่ โอ้โห ดัน โอ้ ดัน โอ้โห นั่น เปิดได้เฉย เอามาให้แม่ด้วย เอา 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 เจ้าแสบ เอา โอ้โห ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์นะครับผม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจกับครอบครัวน้องโอบบุญด้วยนะครับผม สวัสดีครับผม